บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
อัปเดตตารางการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกๆกลุ่มในการรับสิทธิสวัสดิการจากทางภาครัฐนะคะครึ่งหลังของเดือนตุลาคมค่ะไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาสำหรับใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทนะคะรวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรค่ะทุกๆกลุ่มที่ทางรัฐบาลจะให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือโดยร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็แจ้งชัดถึงประเด็นนี้ด้วยเช่นกันค่ะและนอกจากนี้ค่ะอัปเดตตารางในการช่วยเหลือสวัสดิการจากทางภาครัฐรวมไปถึงโครงการคนละครึ่งนะคะณวันนี้ยังคงเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนสำหรับร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินและในส่วนของภาคประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบุคคลทั่วไปที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสอยู่ที่ 2,000 บาทและในส่วนของประชาชนที่อยู่ในระบบฐานภาษีนะคะ 2,400 บาทอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาไว้บนมือถือกดยืนยันสิทธิ์ลงทะเบียนค่ะคุณผู้ชมซึ่งจะต้องลงทะเบียนทุกคนนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไปรวมไปถึงการอัปเดตตารางการจ่ายเงินทั้งกดเป็นเงินสดรูดซื้อสินค้าในเดือนตุลาคมด้วยติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะเอาละค่ะเรื่องแรกที่นันจะพาคุณผู้ชมไปตามในวันนี้ก็คือการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะซึ่งแผนตารางการจ่ายเงินจากทางธนาคารธกส.จะมีการจ่ายเงินอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 18 ตุลาคม 2568 นี้ซึ่งตรงกับวันเสาร์นะคะอาจจะมีการเลื่อนจ่ายให้เร็วขึ้นหรืออาจจะไปจ่ายอีก 3 วันทำการที่มีการดำเนินการส่งข้อมูลจากการส่งข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตรก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวนาท่านไหนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์วงเงินกับบัญชีธนาคารของทางธนาคารธกส.ให้เรียบร้อยในช่วงสัปดาห์นี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมมีการจ่ายเงินในส่วนของช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนะคะส่วนใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินอีกนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะในวันที่ 24 ตุลาคมนี้นะคะจะมีการส่งข้อมูลตามแผนการขึ้นทะเบียนเกษตรกรปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรแล้วก็มีการประชาคมจากกรมส่งเสริมการเกษตรครั้งที่ 2 ของเดือนตุลาคมก็ตรงกับวันที่ 24 ตุลาคม 2568 และก็จะมีการส่งข้อมูลนะคะให้กับทางธนาคารธกส.ขึ้นระบบอีกครั้งหนึ่งเพื่อดำเนินการจ่ายเงินในวันที่ 27 ตุลาคม 2568 หากสถานะใครเปลี่ยนในช่วงนี้นะคะว่าส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกส.แล้วค่ะก็จะได้รับการโอนเงินในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้อีกด้วยเช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นตารางการจ่ายเงินตรงกับวันที่ 3 พฤศจิกายนแล้วก็วันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ค่ะนี่คือการอัปเดตตารางการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวไร่ละ 1,000 บาทที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนะคะอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์วงเงินของท่านแล้วก็เช็คทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อยค่ะและนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมอัปเดตตารางการจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องนะคะในวันที่ 20 ตุลาคม 2568 นี้ พี่น้องประชาชนค่ะที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการเป็นผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการ แล้วก็ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน วงเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ 200 บาทจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีให้ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีพร้อมเพย์หรือว่าบัญชีร่วมที่ดำเนินการมอบอำนาจโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นนะคะ ก็จะได้รับสิทธิในการช่วยเหลือร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ วันที่ 20 ตุลาคมถือว่าเป็นวันแรกนะคะ ที่จะกดลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสสำหรับพี่น้องประชาชนทุกคนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาไว้บนมือถือแล้วนะคะ แล้วก็กดลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์ในการรับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสสิทธิ์มีแค่ 20 ล้านสิทธิ์เท่านั้นนะคะดำเนินการยืนยันตัวตนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาไว้บนมือถือให้เรียบร้อยรอกดรับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัส อย่าพลาดสิทธิ์นะคะ เพราะว่ามีแค่ 20 ล้านสิทธิ์เท่านั้นค่ะและนอกจากนี้ค่ะในส่วนของการจ่ายเงินยังคงจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันที่ 24 ตุลาคมนี้ก็จะเป็นการจ่ายเงินสงเคราะห์ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปสำหรับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ในส่วนของรอบเก็บตกรอบการโอนซ้ำ 24 ตุลาคมนี้ใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในกลุ่มผู้มีรายได้น้อย 100 ถึง 800 บาทนะคะ ที่มีการดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้วก็ดำเนินการในส่วนของการมอบอำนาจโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่นเรียบร้อยแล้ว ก็จะโอนเงินในรอบการโอนซ้ำจากกรมบัญชีกลาง 24 ตุลาคม 2568 นี้ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะและนอกจากนี้นะคะ 29 ตุลาคมถือว่าเป็นวันแรกที่ทุกคนจะสามารถใช้สิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสผ่านการสแกนจ่ายแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็แอปพลิเคชันถุงเงินของทางร้านค้า อย่าลืมใช้สิทธิ์นะคะ แล้วก็การลงทะเบียนรับสิทธิ์หากใครได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสแล้ว อย่าลืมใช้สิทธิ์ครั้งแรกวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 เพราะฉะนั้นหากไม่ใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะคะ อาจจะโดนตัดสิทธิ์แล้วก็พลาดสิทธิ์ในการรับเงินผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสนั่นเองค่ะและโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ในกลุ่มพี่น้องประชาชนผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 เงินสงเคราะห์บุตร 1,000 บาทต่อบุตร 1 คนคราวละไม่เกิน 3 คนสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาทจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีโค้งสุดท้าย 31 ตุลาคม 2568 ค่ะและนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าตารางการจ่ายเงินที่นำมาฝากคุณผู้ชมในครั้งนี้เป็นสวัสดิการจากทางภาครัฐที่จะให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มและนอกจากนี้ค่ะในส่วนของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ายืนยันในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทุกกลุ่มด้วยเช่นกันนะคะนั่นมีคลิปเสียงด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ในโครงการรองรับข้าวนาปี การตัดยอดข้าวจากท้องตลาด ข้าวนาปีนะครับ ถ้าเป็นข้าวหอมมะลิต้องสูงไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทให้ได้ ไม่รู้คุณจะทำอะไรคุณจะทำมา ผมคิดว่าผมคิดได้คือคิดอย่างเดียวคือไปทำให้ข้าวราคาสูงขึ้น ถ้าเป็นข้าวทั่วไปเนี่ยที่นัดขอ 9,000 เนี่ย 9,000 อาจจะถึง แต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่ควรต่ำกว่า 8,000 พี่น้องก็ได้มีกำไร 2,000 ดีไหมพี่น้อง เอาไหมครับ อันนี้นัดจะทำให้ นะครับ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าไอ้คนที่เป็นเกี่ยวข้องกับงบประมาณทั้งหลายเนี่ย คุณไม่เข้าใจไงเกษตรกรเขาเดือดร้อน แล้วยุคผมต้องได้ไม่ได้อาละวาด
นี่คือทุกมาตรการที่ทางภาครัฐให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มทั่วประเทศเลย หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ